สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์และประชาชนค่ะ พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ แปดนาฬิกาและ สิบแปดนาฬิกาหลังเคารพธงชาติ คุณผู้ชมติดตามย้อนหลังได้นะคะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ที วี ไฟว์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ ผู้บัญชาการฐานอากาศได้เป็นประธานในพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนทำการขุดเจาะบ่อน้ำในโครงการบริหารจัดการน้ำต้นแบบของกองทัพอากาศ พร้อมนำคณะเยี่ยมชมกิจการการซ่อมบำรุงอากาศยานของบริษัทอุตสาหกรรมการบินจำกัด เพื่อพัฒนาอุตสาหกรรมผลิตชิ้นส่วนอากาศยานในประเทศ พลอากาศเอกมานัสวงศ์วาทผู้บัญชาการฐานอากาศเป็นประธานในพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนทำการขุดเจาะบ่อน้ำในโครงการบริหารจัดการน้ำต้นแบบของกองทัพอากาศในพื้นที่กองบินสองจังหวัดลพบุรีซึ่งจัดทำขึ้นเพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำในฤดูแล้งและแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขังในฤดูฝนโดยการดำเนินโครงการดังกล่าวจะเป็นการสร้างฝายหินบนเนินเขาตามแนวร่องน้ำเพื่อชะลอความเร็วของน้ำและกักเก็บน้ำส่วนบนพื้นที่ลุ่มจะสร้างธนาคารน้ำใต้ดินระบบปิดเพื่อกักเก็บน้ำในฤดูฝนและในส่วนของบริเวณบ่อเก็บน้ำเดิมจะมีการขุดบ่อเพิ่มเติมและสร้างธนาคารน้ำใต้ดินระบบเปิดที่เชื่อมต่อกับทางน้ำใต้ดินเพื่อทำให้มีน้ำหมุนเวียนใช้ได้ตลอดปี จากนั้นผู้บัญชาการฐานอากาศได้เดินทางไปยังศูนย์ซ่อมบำรุงอากาศยานตาคลีอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์โดยได้ร่วมประชุมกับนายวีรพงษ์มาลัยผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือสสวและสมาคมส่งเสริมการรับช่วงการผลิตไทยรวมทั้งได้นำคณะเยี่ยมชมกิจการการซ่อมบำรุงอากาศยานของบริษัทอุตสาหกรรมการบินจำกัดซึ่งจะเป็นจุดเริ่มต้นในการผลักดันอุตสาหกรรมการบินของประเทศไทยตามนโยบายของผู้บัญชาการฐานอากาศที่ต้องการจะเชื่อมโยงให้เกิดการกำหนดโจทย์การผลิตล่วงหน้าเพื่อช่วยให้ เอส เอ็ม อี ไทยสามารถผลิตสินค้าและบริการตอบสนองการจัดซื้อจัดจ้างของบริษัทอุตสาหกรรมการบินจำกัดโดยบริษัทจะช่วย เอส เอ็ม อี ไทยตั้งแต่การเตรียมตัวให้ได้รับการรับรองมาตรฐานเพื่อพัฒนาอุตสาหกรรมผลิตชิ้นส่วนอากาศยานในประเทศต่อไปค่ะ รองผู้บัญชาการฐานสูงสุดในฐานะผู้ช่วยหัวหน้าศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคงได้ตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของชุดตรวจร่วมตามมาตรการผ่อนคลายประจำพื้นที่จังหวัดสระแก้ว พลเอกชูชาติบัวขาวรองผู้บัญชาการฐานสูงสุดและผู้ช่วยหัวหน้าศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคงและคณะเดินทางลงพื้นที่จังหวัดสระแก้วโดยได้เข้าร่วมประชุมเพื่อให้คำแนะนำและให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายรวมทั้งรับทราบผลการดำเนินงานและปัญหาข้อขัดข้องต่างๆของเจ้าหน้าที่ชุดตรวจร่วมที่ห้องประชุมเทศบาลเมืองอรัญญประเทศอำเภออรัญญประเทศภายหลังรัฐบาลได้ประกาศผ่อนปลนคลายล็อกมาตรการระยะที่สอง จากนั้นคณะได้เดินทางไปตรวจพื้นที่ตลาดเทศบาลอรัญญประเทศและห้างบิ๊กซีสาขาตลาดลงเกลืออรัญญประเทศรวมทั้งพื้นที่จุดผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึก โดยทั้งสามพื้นที่นั้นเป็นพื้นที่ค้าขายที่สำคัญของจังหวัดสระแก้วและเป็นพื้นที่ชุมชนขนาดใหญ่ โดยรองผู้บัญชาการฐานสูงสุดกล่าวว่าผลการตรวจในครั้งนี้พบว่าผู้ประกอบการและผู้ใช้บริการต่างมีความตื่นตัวและปฏิบัติตามมาตรการที่รัฐบาลกำหนดเป็นอย่างดีโดยพบกลุ่มผู้ไม่ปฏิบัติตามมาตรการเพียงเล็กน้อยซึ่งทางเจ้าหน้าที่ได้ทำการชี้แจงสร้างความเข้าใจเพื่อให้ปฏิบัติตามแนวทางที่ได้กำหนดพร้อมทั้งได้กำชับให้ทุกพื้นที่ยังคงใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดและต่อเนื่องเพื่อดูแลสุขอนามัยของประชาชนในพื้นที่ให้อยู่ในระดับที่ดีต่อไปค่ะ ต่อกันที่ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการฐานพัฒนานะคะได้ลงพื้นที่ติดตามการขุดลอกแหล่งน้ำในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีเพื่อแก้ปัญหาภัยแล้งอย่างยั่งยืน พลเอกพีรพงษ์เมืองบุญชูผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการฐานพัฒนาพร้อมคณะลงพื้นที่ตรวจติดตามการปฏิบัติงานโครงการขุดลอกบึงชวนตำบลนาผู้อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีขนาดพื้นที่ ห้าหมื่นเก้าพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ตารางเมตรลึก สี่ร้อย เมตรซึ่งดำเนินการโดยสำนักงานพัฒนาภาคสองหน่วยบัญชาการฐานพัฒนาโดยมีพลตรีธวัชชัยดานุดิษฐ์ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาคสองหน่วยบัญชาการฐานพัฒนารายงานสรุปผลการปฏิบัติงานให้รับทราบ โดยโครงการดังกล่าวนั้นเป็นการช่วยเหลือประชาชนที่ประสบปัญหาการขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคในฤดูแล้งและเพื่อแก้ไขปัญหาอุทกภัยในช่วงฤดูฝนเมื่อดำเนินโครงการขุดลอกแล้วเสร็จจะมีประชาชนในพื้นที่ได้รับประโยชน์จำนวน สองพันหกร้อยเก้าสิบห้า ครัวเรือนรวม เก้าพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด คน โดยผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการฐานพัฒนาได้กล่าวมอบนโยบายเน้นย้ำให้หน่วยดำเนินการตามยุทธศาสตร์การบริหารจัดการทรัพยากรน้ำของรัฐบาลอย่างมีประสิทธิภาพเพื่อให้การดำเนินโครงการเกิดประโยชน์สูงสุดต่อพี่น้องประชาชน
ขอเชิญชวนผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่หายแล้ว กักตัวอยู่บ้านครบ สิบสี่ วัน อายุตั้งแต่ สิบเจ็ด ถึง หกสิบ ปี และมีน้ำหนักไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ กิโลกรัม ขอเชิญชวนมาร่วมกันบริจาคพลาสมา เพื่อนำไปต่อความหวังช่วยเหลือผู้ป่วยโควิด สิบเก้า นะคะ และอย่าลืมอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ ติดตามข้อมูลข่าวสารถูกต้องชัดเจน กดหมายเลขหนึ่ง ที วี ไฟว์ เอช ดี วัน ททบ ห้า นำคุณค่าสู่สังคมไทย
กองทัพบกยังคงส่งชุดปฏิบัติการ Army Delivery และ Army Barber นะคะส่งไปลงพื้นที่เพื่อที่จะน้อมนำอาหารนะคะไปมอบให้กับพี่น้องประชาชนแล้วก็ให้บริการตัดผมด้วยบรรเทาความเดือดร้อนในช่วงการระบาดของโควิด สิบเก้า กรมฐานพรานที่ สามสิบหก ค่ะจัดชุดเคลื่อนที่เร็ว Army Delivery ช่วยเหลือประชาชนชาวไทยภูเขาที่บ้านแม่ก่อนเหนือตำบลแม่คงอำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนซึ่งเป็นหมู่บ้านที่ตั้งอยู่ห่างไกลและทุรกันดารอีกทั้งการคมนาคมยากลำบากโดยได้นำข้าวสารอาหารแห้งน้ำดื่มไปมอบเพื่อช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนจากผลพวงของการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า พร้อมให้ความรู้สร้างความเข้าใจแก่ประชาชนในการป้องกันตนเองจากโควิด สิบเก้า และโรคที่มากับยุงเช่นชิคุนกุนยาไข้เลือดออกและไข้มาลาเรียขณะเดียวกันนะคะยังได้ให้บริการตรวจรักษาโรคทั่วไปมอบยาสามัญประจำบ้านมอบหน้ากากอนามัยแก่ผู้ที่ยังขาดแคลนและให้บริการตัดผมลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนด้วย ส่วนหน่วยเฉพาะกิจกรมฐานม้าที่สองก็ดำเนินกิจกรรม Army Delivery กองทัพบกช่วยเหลือประชาชนบริการถึงที่บ้านโดยจัดกำลังพลร่วมกับด่านศุลกากรและกิ่งกาชาดอำเภอแม่สายออกให้บริการแจกจ่ายถุงยางชีพซึ่งภายในประกอบด้วยข้าวสารอาหารแห้งและหน้ากากอนามัยมอบให้กับประชาชนผู้มีฐานะยากจนซึ่งได้รับผลกระทบจากการระบาดของโควิด สิบเก้า ที่บ้านป่าแฝหมู่สามตำบลโป่งผาอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายจำนวนสิบครัวเรือน ปิดท้ายที่กรมฐานม้าที่สามนะคะจัดกำลังพลจิตอาสา Army Delivery ให้บริการตัดผมผู้สูงอายุเด็กและประชาชนถึงบ้านในพื้นที่ตำบลชอนไพรอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในช่วงการระบาดของโควิด สิบเก้า และป้องกันการติดเชื้อซึ่งได้รับการตอบรับจากประชาชนในพื้นที่เป็นอย่างดีและขอบคุณทหารที่ได้ออกให้บริการตัดผมกันถึงที่บ้านด้วยค่ะ พักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าติดตามเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนกันต่อค่ะ
อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติได้อะไร ททบห้ามีคำตอบมาให้ค่ะ ในสถานการณ์ที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า นี้ เราทุกคนก็มีส่วนร่วมได้ ด้วยการเว้นระยะห่างทางสังคม หรือ Social Distancing เพื่อสุขอนามัยที่ดี อย่างเช่นการอยู่บ้าน ทำให้เราลดโอกาสเสี่ยงในการพบปะผู้ที่มีเชื้อโควิด สิบเก้า หรือป้องกันการแพร่เชื้อสู่ผู้อื่น ในขณะที่เราอาจได้รับเชื้อมาโดยที่ยังไม่แสดงอาการอีกด้วย สร้างสำนึกรับผิดชอบต่อส่วนรวม และสานสัมพันธ์ความรักความอบอุ่นในครอบครัวไปพร้อมกัน อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ ลดโอกาสการรับและแพร่กระจายของโควิด สิบเก้า ด้วยความห่วงใยจากททบห้า
ช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องราวของ ซี ดี กันทีปิติทันนะคะ ศิลปินแรปเปอร์ชื่อดังที่ครั้งหนึ่งนั้นได้รับประสบการณ์เข้ารับใช้ชาติในฐานะทหารกองประจำการ เขาได้รับประสบการณ์อะไรครั้งหนึ่งในชีวิตของลูกผู้ชายบ้าง ติดตามเรื่องราวของ ซี ดี กันค่ะ
ผมพูดว่าซีให้คุณพูดว่าดี เอ้าซี ซี ถ้าผมพูดว่ากันให้คุณพูดว่าทีเอ้ากัน กัน
น่ารักแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆยิ้มให้สักนิดส่งซิกให้สักหน่อย We ten fucking lit we damn boy แล้วนี่เธอเมาหรือ
คุณผู้ชมคะเราได้เห็นผลงานของนักร้องนักแสดงคนนี้มามากมายในอาชีพที่เขารัก จนวันนี้ค่ะเขาได้รับอีกบทบาทหน้าที่หนึ่ง นั่นก็คือการเข้ามารับราชการเป็นทหารกองประจำการ จากวันนั้นนะคะที่เขาจับสลากได้ใบแดง จนถึงวันนี้นะคะที่เขามาเป็นรั้วของชาติ บทบาทหน้าที่นี้ทำให้ซีดีได้เปลี่ยนแปลงไปมากน้อยแค่ไหน รวมไปถึงได้ให้อะไรกับเขาบ้าง วันนี้เราจะมาพูดคุยกันกับพลทหารซีดีกันทีปิติทันหรือ ซี ดี จี ที กันค่ะ ซีดีคะ
ครับ
ก่อนเข้ามาเป็นทหารเนี่ยเราทำอะไรมาก่อน
ก็ก่อนหน้านี้เป็นเป็นแรปเปอร์ครับ แล้วก็เป็นอ่านักแต่งเพลงครับ
อืม ค่ะ
เป็นนักแสดง
โอ้โห
ครับประมาณนี้ครับ
โห แสดงว่าชีวิตก่อนเข้ามาเป็นทหารก็อีกสไตล์หนึ่งเลย จนวันนี้เข้ามาเป็นทหารรับใช้ชาติ
ใช่ ครับ
ทีนี้การเข้ามาเป็นทหารได้เปลี่ยนแปลงอะไรจากพลเรือนคนหนึ่งมาเป็นพลทหารบ้างคะ
ก็สิ่งที่เปลี่ยนแปลงมากๆน่าจะมีความเป็นระเบียบมากขึ้นครับ เพราะว่าปกติเราค่อนข้างทำอะไรแบบฟรีสไตล์
อืม อ่ะฮะ
ตามใจตัวเอง แล้วก็อยากทำอะไรก็ทำไม่อยากทำอะไรก็ไม่ทำแต่ว่าอยู่ที่นี่ก็คือต้องทำเหมือนกับทุกคนครับ
ค่ะ อืม
เหมือนกับเพื่อนๆทหารทุกคน
อ่า
แล้วก็ ทุกวันเนี่ยจะทำเหมือนเดิมตลอด ก็จะฝึกในเรื่องระเบียบวินัย แล้วก็เราต้องรวดเร็วอะครับแล้วเราก็ต้อง
ค่ะ
เราก็ต้องแบบเหมือนฝึกร่างกายเราให้แข็งแรงขึ้นด้วยครับ
อ๋อ ก็แสดงว่าการเข้ามาเป็นพลทหารเขาก็จะมีระเบียบปฏิบัติประจำวันให้เราได้ปฏิบัติกันเนาะก็แตกต่างจากชีวิตเดิมที่มีตารางงานก็จริง
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ว่าตารางงานของการเป็นนักแสดงกับการเป็นพลทหารก็จะไม่เหมือนกันคนละแบบกัน
ไม่เหมือนกัน ครับ ต้องตื่นตีห้านอนสามทุ่ม
ค่ะ
ปกติอยู่บ้านก็นอนหกโมงเช้าอย่างเงี้ยครับแล้วก็นอนนอนบ่ายอะไรเงี้ยครับแล้วก็เล่นคอนเสิร์ตตอนกลางคืน
อ่า ไปทำงานจนดึก อ๋ออืม ค่ะ ก็เปลี่ยนแปลงไป แต่ว่าเราก็สามารถปรับตัวได้ถูกไหม นี่เข้ามาประจำการเป็นระยะเวลากี่สัปดาห์แล้วคะ
ตอนนี้สิบสัปดาห์แล้วครับฝึกเสร็จแล้วครับ
อืม อืม ก็ฝึกเสร็จในขั้นต้นของการเป็นทหารกองประจำการ
ใช่ครับ
ค่ะ ทีนี้การเป็นทหารกองประจำการเนี่ยจะเห็นได้ว่าได้อะไรมากกว่าที่เราคิดไว้ตอนต้นเนาะ แต่พอเราเข้ามาสัมผัสเองแล้วเนี่ยก็ทำให้เห็นว่าความเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงบ้าง
ใช่ครับ
ทีนี้สามารถต่อยอดอาชีพการทำงานของซีดีในชีวิตจริงได้มากน้อยแค่ไหนยังไงบ้างคะ
ผมว่าน่าจะได้กับทุกคนเลยนะครับที่เข้ามาเพราะว่าอย่างแน่ๆคือได้ระเบียบวินัยแล้วก็
อืม ค่ะ
เอ่ออะไรที่เราไม่อยากทำหรือว่าเราไม่เคยทำเราก็ได้ทำที่นี่ครับแล้วก็
อืม ค่ะ
การใช้ชีวิตร่วมกับคนอื่นทำงานร่วมกับคนอื่นเนี่ยครับแล้วก็เห็นความเป็นส่วนรวมมากกว่าส่วนตัวครับอันสิ่งนี้น่าจะได้กันเยอะครับ
อืม ค่ะก็เรียกได้ว่าเป็นอีกประสบการณ์หนึ่งที่หาจากข้างนอกไม่ได้หาจากที่ไหนไม่ได้แล้วเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตลูกผู้ชายสุดท้ายแล้วค่ะอยากจะให้ซีดีฝากข้อคิดให้กับน้องๆที่สนใจอยากจะเข้ามาเป็นทหารกองประจำการหรือว่าอยู่ในช่วงที่ตัดสินใจก่อนที่จะเข้าตรวจเลือกเป็นทหารกองประจำการค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็จริงๆแล้ว ก่อนหน้าที่จะเกณฑ์ทหารเนี่ยครับเราก็มีตัวเลือกให้เลือกเยอะครับ
อืม
ถ้าเกิดตั้งแต่เด็กก็คือเรียนรอดอก็ได้
ค่ะ
หรือว่าถ้าโตมาหน่อยเรียนจบปริญญาตรีก็สมัครก็แค่หกเดือน
อ่าก็เทียบวุฒิ
จับโดนก็แค่ปีเดียว
ค่ะ
หรือว่าเอ่อเรียนม หกก็สมัครปีหนึ่ง
อืม
โดนก็อาจจะสองปีนะครับเรามีทางเลือกตั้งนานแล้วแต่ว่าถ้าเกิดใครโดนใบแดงแล้วเนี่ยผมว่ามันก็ได้ประสบการณ์อะไรเยอะแล้วก็
ค่ะ อ่าฮะ
มีสิ่งที่หลายๆอย่างที่ไม่เคยทำแล้วต้องทำแน่นอนแล้ว
ค่ะ
ก็จะทำให้เราแบบเป็นผู้ชายแบบเต็มตัวมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
มีความเป็นผู้นำมากขึ้นแล้วก็ เอ่อมันทำให้มันทำให้เราเป็นคนที่มีมีคุณภาพมากขึ้นในสังคมครับ
ค่ะอะไรที่ไม่เคยทำวันนี้เราได้มาทำเองและสุดท้ายเราสามารถทำมันได้ด้วย
ครับ ใช่ครับ
ก็ถือว่าเป็นความประสบความสำเร็จและเป็นความภูมิใจของตัวเราเองรวมไปถึงครอบครัวแล้วก็แฟนคลับของซีดีด้วย
ใช่ ครับ
ค่ะและนี่นะคะคือบทบาทหนึ่งของพลทหารค่ะที่จากชีวิตพลเรือนเข้ามาเป็นพลทหารซีดีพลทหารกันทีปิติทันค่ะ
น่ารักแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆยิ้มให้สักนิดส่งซิกให้สักหน่อย We turn fucking lit we damn boy แล้วนี่เธอเมา
หมดเวลาของรายการเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนแล้วนะคะวันนี้เราจะลากันด้วยบทเพลงแทนคุณแผ่นดินค่ะเป็นเพลงที่ได้รับรางวัลจากการประกวดแต่งบทเพลงรักชาติโดยกองทัพบกเรียบเรียงคำร้องและทำนองโดยร้อยเอกสุรชัยถวิลไพรขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีค่ะ
อย่างร่มเย็น มาจากไหนจะสุขทุกข์ยากลำเค็ญไม่สำคัญ ว่าเป็นใคร ต้องยึดมั่นสำนึก ในความรักชาติศาสตร์กษัตริย์ของปวงไทยตอบแทนคุณด้วยการทำดีเข้าไว้อยู่ไหนก็เป็นคนดี แทนทุกสิ่งที่ฉันรัก มีค่านักจะปกป้องด้วยชีวิตบุญนำพาทรงรักษาปฐพีด้วยความดีร่วมใจกันคุณของชาติที่เรา ได้อาศัยอยู่กตัญญูสุขสรา